อร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาก็จัดมา
คุณผู้ชมครับในเมนูก๋วยเตี๋ยวแกงส้มที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เตรียมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับเราก็คงต้องเริ่มต้นที่น้ำพริกแกงส้มก่อนเนาะ สำหรับน้ำพริกแกงส้มเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีเวลาจะโขลกเองอันนี้ไม่ว่ากันนะสูตรใครก็สูตรเขาแล้วกันเนาะคุณผู้ชมแต่สำหรับวันนี้ขออนุญาตใช้น้ำพริกแกงส้มสำเร็จรูปซึ่งทำทุกครั้งก็ได้รสเดียวกันส่วนเรื่องของน้ำตาลก็อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่าเราก็จะใช้น้ำตาลปี๊บเพราะว่าอาหารไทยๆแบบนี้น้ำตาลทรายมันหวานแหลมเกินไปเนาะน้ำตาลปี๊บมันหวานเนียนๆแล้วก็มีกลิ่นหอมเวลาตักน้ำแกงสดนะมันอร่อยอร่อยและคำว่าแกงส้มคำว่าส้มแปลว่าเปรี้ยวในภาษาท้องถิ่นสำหรับแกงส้มแน่นอนที่สุดต้องเป็นมะขามเปียกนะคุณผู้ชมใครใส่น้ำส้มสายชูหรือแม้กระทั่งว่าจะบีบมะนาวลงไปให้มันเปรี้ยวปริ๊ดสะใจก็ขอบอกได้เลยว่ารสชาติไม่อร่อยเท่ากับทำแกงส้มแล้วก็ต้องใช้น้ำมะขามเปียกนะครับคุณผู้ชมมันให้รสชาติที่อร่อยกว่าเป็นไหนๆเลยนะ พอมาถึงเรื่องของผักนะครับคุณผู้ชมถ้าหากเราทำแกงส้มรับประทานเองที่บ้านคุณผู้ชมอาจจะใช้มะละกออาจจะใช้ผักรวม หน่อไม้หรือแม้กระทั่งมะรุมแต่สำหรับก๋วยเตี๋ยวที่เราจะทำให้คุณรับประทานและมีรสชาติเป็นแกงส้มแกงส้มคงไม่มีอะไรเหมาะเท่ากับผักกระเฉดนะครับผักกระเฉดมันสุกง่ายโดนร้อนนิดนึงก็รับประทานได้เลยและมีคนบอกนะครับว่าผักกระเฉดสามารถเอาไปทำประกอบอาหารได้ตั้งไม่รู้ตั้งกี่เมนูเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดในช่วงเทศกาลกินเจอู้ก็ฮือฮาผักกระเฉดผัดกะปิไฟแดงอู้ก็ฮือฮาผักกระเฉดไปใส่ในกับข้าวต่างๆใส่ในยำวุ้นส้มวุ้นเส้นอู้ได้เยอะแยะนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้จะเอาผักกระเฉดสดๆมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงส้มคุณผู้ชมไปดูกันนะครับว่าวิธีการเป็นอย่างไรครับ
จุดเด่นของเมนูก๋วยเตี๋ยวสไตล์ของเราในวันนี้ คือการนำแกงส้มมาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอาหารไทยที่มีรสชาติ3รส เปรี้ยว เค็ม และหวานกลมกล่อม หลังจากอุ่นน้ำมันจนร้อนแล้ว เราก็ใช้ไฟปานกลางนะครับ ทอดไปจนกระทั่งกุ้งของเราสุกกรอบครับ ถ้าหากไม่มีเวลาทำพริกแกงส้มเอง การใช้พริกแกงส้มสำเร็จรูป ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวกดีนะครับ การใช้น้ำมะขามเปียกก็ทำให้แกงส้มของเรามีรสเปรี้ยวกลมกล่อมกำลังดีครับ ก่อนจะใส่น้ำแกงส้ม เราก็ต้องใส่ผักกระเฉดรองไว้ที่ก้นถ้วยก่อน ผักกระเฉดควรเลือกที่ต้นอ้วน อ่อนๆกรอบๆและควรลวกก่อนรับประทานเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะครับ เมื่อวางกุ้งทอดลงไปก๋วยเตี๋ยวแกงส้มของเราก็พร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com